สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอง Studio กันอีกครั้งนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง Road of the Dead ภาคที่สอง ซึ่งเป็นหนังเกี่ยวกับซอมบี้ที่ต่อเนื่องจากภาคที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วเรื่องราวในภาคนี้มันจะเป็นอย่างไร เรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ หลังจากที่เกิดเรื่องประหลาดขึ้นบนโลก จึงทำให้ผู้คนมากมายติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ไปจนหมด แบร์รี่ที่มีน้องสาวชื่อว่าบรูคซึ่งตอนนี้เธอเองก็ติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ลูกผสมระหว่างมนุษย์ อีกทั้งเธอยังมีพลังจิตที่สามารถควบคุมจิตใจของซอมบี้ได้ด้วย หลังจากเรื่องราวในภาคหนึ่ง ในตอนนี้ทั้งคู่ได้ออกไล่ล่าพวกทหารที่ชอบจับมนุษย์มาทดลองแปลกๆนะครับ ซึ่งบางครั้งบรูคตอนที่เธอกลายร่างเป็นซอมบี้ เธอไม่สามารถควบคุมความกระหายเลือดของตัวเองได้ เธอจึงได้เผลอไปกัดคอของเพื่อนร่วมงาน แบร์รี่ที่เห็นท่าไม่ดีแล้ว ก็เลยได้ส่งหลอดเลือดที่พกติดตัวไว้ตลอดเวลา เพื่อให้เธอได้ดื่มกินและหยุดความกระหายของเธอลง และพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ เพื่อนร่วมงานที่โดนกัดคอเนี่ยก็ไม่พอใจ แล้วก็ได้ขอถอนตัวออกไปจากทีมนะครับ ตัวหนังตัดมาที่ทหารรับจ้างนายหนึ่งที่มีชื่อว่าลิส ซึ่งเขาทำงานให้กับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ โดยการออกไปค้นหาผู้รอดชีวิตจากการติดเชื้อ และส่งตัวไปให้นักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองต่อไป เขาทำงานนี้ก็เพราะเขาเชื่อว่ามันจะต้องมีวิธีรักษาและก็หวังว่าโลกนี้มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกสักครั้งครับ ลิสเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆ หาสิ่งของต่างๆ มาทำเป็นรั้วกำแพง เพื่อป้องกันไม่ให้เหล่าซอมบี้บุกเข้ามายังที่พักของเขา แต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้จับซอมบี้บางตัวเข้ามา เพื่อที่จะทำการเอาแก๊สที่อยู่ในร่างกายของซอมบี้มาใช้เป็นเชื้อเพลิงด้วยนะครับ และในวันนี้หลังจากที่เขาทานมื้อเช้าเสร็จแล้ว เขาก็ขับรถออกไปไล่ล่าจับผู้รอดชีวิต แล้วนำตัวไปส่งยังสถานที่บังเกอร์ลับใต้ดินของเหล่าทหาร ซึ่งข้างในมันมีนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังวิจัยเกี่ยวกับซอมบี้อยู่นะครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์พวกนี้ก็บอกกับลิสว่า พวกเขาต้องการให้ลิสจับตัวซอมบี้ลูกผสมตัวหนึ่ง และนำตัวมาให้เขา ซึ่งก็หมายถึงบรูคน้องสาวของแบร์รี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นลิสก็ออกเดินทางไป จนได้ไปเจอกับแมสซี่และเกรซที่เป็นเพื่อนร่วมทีมของแบร์รี่นะครับ ลิสก็ไม่รอช้าและรีบทำการโจมตีทันที จนสามารถจับตัวเกรซไปได้ ส่วนแมสซี่นั้นเธอได้หนีไปทางอื่นครับ แล้วลิสก็ได้รู้ว่าตัวของเกรซนั้นก็เป็นซอมบี้ลูกผสมเหมือนกัน จึงรีบนำตัวของเธอกลับไปยังบังเกอร์ทหาร แต่หัวหน้าทหารที่นี่ก็บอกว่าจับตัวมาผิดคนแล้ว แล้วก็ไล่ให้ลิสเนี่ยไปตามตัวอื่นมา ซึ่งลิสเองก็บอกไปว่าซอมบี้ที่จับมาก็เป็นลูกผสมเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาได้ แต่หัวหน้าทหารคนนี้ก็บอกไปว่ามันไม่ใช่เรื่องของนาย และนายก็กลับไปทำงานตามหน้าที่ซะ ซึ่งลิสเขารู้สึกแปลกๆกับเรื่องนี้แล้วนะครับ ตัวหนังตัดเข้ามาที่ห้องทดลองของนักวิทยาศาสตร์ ผู้คนที่ถูกจับตัวมานั้นถูกสกัดสารบางอย่างออกมา จากนั้นด็อกเตอร์คนนี้ก็ได้ทำการฉีดสารตัวนั้นใส่ตัวเอง นั่นก็เป็นเพราะว่าสารที่สกัดออกมาได้นั้น มันคือเซรุ่มที่สามารถยับยั้งเชื้อไวรัส เพื่อไม่ให้ตัวของด็อกเตอร์นั้นกลายร่างเป็นเหมือนซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกนั่นเองครับ ตัวหนังตัดกลับมาที่ลิส ในระหว่างที่เขาพักผ่อนอยู่ จู่ๆแมสซี่ก็ได้บุกเข้ามา ซึ่งเธอเนี่ยได้แอบขึ้นรถของลิสมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แมสซี่เธอไม่รอช้า รีบทำการโจมตีใส่ลิสทันที หลังจากนั้นก็บังคับให้ลิสขับรถไปหาเกรซที่จับตัวไป ในระหว่างทางแมสซี่ก็ถามถึงเหตุผลว่าจับตัวพวกเขาไปทำไม ลิสก็บอกว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือการผลิตยาต้านไวรัส เพื่อไม่ให้กลายร่างเป็นซอมบี้ และในขณะที่คุยกันอยู่ แมสซี่เธอได้เผลอและพลาดท่าให้กับลิส แล้วเธอก็ถูกลิสเนี่ยจับตัวได้ จากนั้นลิสก็ได้นำตัวแมสซี่กลับไปยังบังเกอร์ของทหารตามเคย แต่ในรอบนี้ลิสเขาเห็นว่าทหารพวกนั้นกระทำความรุนแรงกับเมสซี่ อีกทั้งหัวหน้าทหารเนี่ยก็ยังปากหมาใส่ลิสอีก ลิสก็เลยตัดสินใจใช้ปืนลมแรงดันสูง ยิงใส่พวกมัน จากนั้นก็ชิงตัวเมสซี่แล้วรีบกลับไป แต่ก็หนีไปได้ไม่ไกลนะครับ พวกทหารก็ได้ขับรถไล่ยิงจนทัน แล้วเมสซี่ก็เห็นท่าไม่ดีแล้ว เธอจึงตัดสินใจโดดลงไปจากรถ แล้วรถของลิสก็โดนทหารเนี่ยยิงใส่จนได้พลิกคว่ำไป สุดท้ายลิสก็โดนทหารจับตัวไปได้ แล้วก็นำตัวลิสไปมัดติดกับต้นไม้ เพื่อเป็นเหยื่อของพวกซอมบี้ แล้วพอพวกทหารกลับไปแล้ว ฝูงซอมบี้ก็ได้วิ่งกรูกันเข้ามา เพื่อที่จะมาแดกลิส แต่แล้วแมสซี่เธอได้พาบรูคและแบร์รี่มาช่วยไว้ได้ทันเวลาพอดีครับ หลังจากนั้นบรูคก็ได้ทำการเค้นเอาความจริงจากลิส เรื่องที่พวกทหารจับตัวไปทดลองนะครับ และพอคุยกันเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ร่วมมือกัน บุกไปยังโกดังแห่งหนึ่ง ส่วนทางด้านบรูคเธอใช้พลังจิตควบคุมเหล่าซอมบี้เพื่อให้ไปข้างในโกดัง พอบุกเข้าไปข้างในแล้ว พวกเขาก็เห็นว่าข้างในโกดังนี้เป็นที่ผลิตวัคซีนยาต้านไวรัส ลิสเขาได้รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับกระบวนการของนักวิทยาศาสตร์พวกนี้ จนเขานั้นโมโหและผิดหวังเป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจกระหน่ำยิงใส่นักวิทยาศาสตร์คนนี้จนได้ตายไป หลังจากที่ทำลายโกดังเสร็จแล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจบุกไปยังบังเกอร์ และทำการปล่อยพวกซอมบี้ลงไปในห้องใต้ดิน แล้วทันทีที่ซอมบี้ไปถึงห้องใต้ดินแล้ว บรูคเธอก็ไม่รอช้า รีบทำการควบคุมเหล่าซอมบี้ทั้งหมด บังคับให้มันเนี่ยดึงสลักระเบิด จนห้องใต้ดินโดนระเบิดถล่มไป อีกทั้งยังบังคับซอมบี้ที่อยู่ข้างนอกรัวปืนใส่พวกทหารที่เฝ้าประตูอยู่ จนพวกเขาสามารถบุกเข้าไปข้างในได้สำเร็จ จากนั้นก็ทำการปล่อยซอมบี้ทุกตัวที่ถูกจับขังเอาไว้ สักพักบรูคเธอได้เจอกับซอมบี้ตัวหนึ่งที่เป็นสิ่งประดิษฐ์จากด็อกเตอร์บรูคก็ได้เข้าต่อสู้กับมัน ทางด้านของลิสเองก็ได้เข้าไปหนึ่งหนึ่งกับหัวหน้าของทหารคนนี้ ทั้งคู่ก็สู้กันอย่างดุเดือดเลยนะครับ และพอสู้กันไปพักใหญ่เกรซที่ถูกจับตัวมาก่อนหน้านี้ เธอเห็นว่าบรูคกำลังจะเสียท่าให้กับสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้แล้ว เธอก็ตัดสินใจลองใช้พลังจิตควบคุมซอมบี้ตัวนี้ดู แล้วมันก็สำเร็จด้วยนะครับ เกรซสามารถบังคับมันได้ จึงบังคับให้มันเนี่ยทำร้ายตัวของมันเอง แต่แล้วด็อกเตอร์ก็ได้วิ่งเข้ามา ใช้ไฟฟ้าช็อตไปที่เกรซ จนเธอนั้นได้หมดสติไป แล้วบรูคเธอก็ได้ดึงสายไฟมาจากห้องควบคุม แล้วก็ใช้มันช็อตไปที่ซอมบี้ยักษ์ตัวนี้ จนกระแสไฟฟ้ามันได้ไหลผ่านไปยังเครื่องควบคุมของด็อกเตอร์ จนเครื่องควบคุมได้พังไป แล้วซอมบี้ยักษ์เองก็ได้ตายไปด้วยเหมือนกัน ตัดมาที่ทางด้านของลิส เขากำลังจะเสียท่าให้กับทหารชั่วคนนี้แล้ว แต่แมสซี่ก็ได้เข้ามาช่วย และเป่าหัวของทหารคนนี้จนได้ตายไปอีกคนหนึ่ง ทันใดนั้นบรูคที่ควบคุมสติไม่ได้แล้ว ก็ได้โผล่มาและจะเข้ามาจู่โจมแมสซี่ ซึ่งแบรี่เองในตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บหนัก ก็เลยไม่สามารถควบคุมน้องสาวตัวเองได้แล้ว แล้วลิสเขาก็เห็นว่ามีเลือดที่ด็อกเตอร์เก็บเอาไว้ จึงได้เอามันไปให้กับบรูคได้ดื่มกิน จนเธอกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้บุกเข้าไปข้างในแล้วพบว่าไอ้ด็อกเตอร์ชั่วเนี่ยมันได้กดเวลาตั้งระเบิดเอาไว้ แล้วมันก็ได้เอาตัวเกรซเข้าไปในแคปซูล แล้วก็ดีดตัวหนีขึ้นไปยังข้างบนครับ บรูคสั่งให้ลิสพาแมสซี่หนีขึ้นไปข้างบนก่อน ส่วนเธอจะทำการให้แบรี่นั้นเป็นซอมบี้ด้วย นั่นก็เพื่อที่จะรักษาชีวิตเอาไว้นั่นเองครับ แต่แล้วทันทีที่ลิสกับแมสซี่หนีขึ้นไปได้แล้วระเบิดก็ทำงาน แล้วก็เผาร่างของบรูคกับแบรี่ไปด้วยครับ หลังจากนั้นลิสกับเมสซี่ก็รีบออกตามหาเกรซที่ถูกจับตัวไป แต่ทว่าพอหาตัวเธอเจอแล้วก็พบว่าเกรซถูกด็อกเตอร์ชั่วเนี่ยดูดเลือดของเธอไปเกือบหมดแล้ว ทันใดนั้นมันก็ได้โผล่มาและกำลังจะฆ่าลิสแล้ว จู่ๆเกรซเธอได้ฟื้นขึ้นมาและใช้เหล็กแทงไปที่ขั้วหัวใจของมัน จนด็อกเตอร์ชั่วเนี่ยได้ตายไปในที่สุดนะครับ อีกทั้งด้วยความโมโหหิว เธอก็ได้ฉีกร่างของด็อกเตอร์กินไปอีกด้วย ในตอนนี้มันไม่ได้มีแค่บรูคแล้วที่เป็นซอมบี้ลูกผสม แต่มีแบรี่และก็เกรซด้วย อีกทั้งพวกเขาทั้งหมดเนี่ยยังมีพลังในการควบคุมซอมบี้ได้อีกด้วยนะครับ แล้วตัวหนังในภาคนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้เลยครับ เนี่ยแหละครับคือทั้งหมดในภาคนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ